สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาช้อปปิ้งกันค่ะ วันนี้พ่อกับแม่ให้รางวัลพี่ฟินค่ะ เพราะพี่ฟินเรียนดี พ่อแม่จึงให้รางวัลค่ะ และวันนี้ช่องพี่ฟินน้องคิมมียอดผู้ติดตาม หนึ่งร้อย ผู้ติดตามแล้วค่ะ พี่ฟินฝากขอบคุณมาค่ะ
Hello everyone! Thank you for one hundred subscribers.
แม่ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่องพี่ฟินน้องคิมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ